สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการเส้นทางสุขภาพ วันนี้เราอยู่ที่ชาญชัยคลินิกแพทย์แผนไทยอยู่ที่ตำบลวังกระแจะอำเภอเมืองจังหวัดตราดค่ะ เขาบอกว่าที่นี่นะคะมียาดีค่ะ เป็นยาแดงถอนพิษนะคะ รับประทานแล้วไม่ง่วงนอน ไม่ทำให้เกิดโทษต่อร่างกาย ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทานได้หมดค่ะ ยาแดงถอนพิษนะคะ จะช่วยรักษาอาการของโรคใดได้บ้าง วันนี้ค่ะเราได้หมอพื้นบ้านนะคะ มาให้คำตอบกับเราค่ะ นั่นก็คือคุณลุงหมอชาญชัยสุขทรัพย์เจ้าของคลินิกแห่งนี้นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะลุงหมอ
สวัสดีครับ
ลุงหมออายุเท่าไหร่แล้วคะปีนี้
ปีนี้ 74 ครับ
74แล้วค่ะ คุณลุงหมอช่วยบอกเคล็ดลับหน่อยทำไมถึงยังเดินเหินสะดวกสบายร่างกายแข็งแรงอยู่ตรงนี้เป็นเพราะอะไรคะเคล็ดลับสุขภาพของลุงหมอ
ผมว่ามันอยู่เกี่ยวกับสมุนไพรนะ เพราะว่า ตั้งแต่ <coughs> อยู่ในวงการสมุนไพรมานี่ก็ มันคุกคีมากับสมุนไพรก็ เวลาเจ็บป่วยก็กินสมุนไพรส่วนมากจะไปอย่างนั้นนะ แล้วก็เลยความเจ็บไข้ได้ป่วยก็เลยน้อยลงน้อยลงน้อยลง แล้วก็บางทีก็ นานๆเป็นที
ค่ะ
ไม่เป็นบ่อยอะ แต่มาเชื่องอายุหลังบอ วัยชราขึ้นมาเนี่ยก็เริ่มมีบ้างแต่ก็อยู่ก็ยามลุง
ค่ะ
เป็นสมมาเป็นยาสมุนไพรนะ ยาหลวงแทบจะไม่ได้ยุ่งเลย
ค่ะ แสดงว่ายาสมุนไพรที่ลุงใช้เนี่ยคือดีจริงๆเนาะ ลุงเข้ามาศึกษาเรื่องของสมุนไพรเริ่มเข้าสู่วงการนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ตั้งแต่อายุ
16
16ครับ
เรียกว่าวัยรุ่น
ยังวัยรุ่นอยู่
เข้ามาได้ยังไงอะคะ
เดิมทีอยู่อำเภอบรรทองอยู่ชลบุรี มาเป็นลูกน้องก็ที่ชลบุรี ร้านขายยาสมุนไพรอยู่ชลบุรีแล้วก็ เป็นลูกจ้างเขา9 ปี 9 ปีแล้วก็เสร็จแล้ว ก็ศึกษาอยู่กับร้านขายยาเนี่ยศึกษามาเรื่อยๆ จนว่าพอชำนาญดีแล้วเราก็ออกมาอยู่ จังหวัดตราด
อืมก็ศึกษาจากร้านนั้นโดยตรงเลย ค่ะ
อยู่ร้านเดิมก็ อยู่คุกคีอยู่กับสมุนไพร
ค่ะ
ไม่ได้ยุ่งกับยาอื่นแล้ว
อืม
ยุ่งกับยาสมุนไพรมาตลอด
ค่ะ
ตั้งแต่อายุ16
อยู่จน9 ปีก็ 25
9 ปี แล้วก็ออกมาอยู่ที่จังหวัดตราด
ค่ะ
มาทำเอง
อืมทำไมถึงคิด มันจุดเริ่มต้นของความคิดว่าจะมาเปิดร้านตัวเองเนี่ยตรงนั้นมันเป็นยังไงคะ
อันนี้ลุงเองเนี่ยผมจริงอ่ะไม่ได้คิดว่าจะมาเป็นหมอเป็นอะไรต่างๆมันคล้ายๆกับว่ามันเป็นผมลิขิตหรือมัน
อืม
เขาชี้ชะตามาแล้วไงก็ไม่รู้ว่ามันทิ้งไม่ได้
ค่ะ
คิดจะเลิกตั้งหลายครั้งแล้วคิดจะเลิกว่ามัน ยาสมุนไพรเนี่ยมันแลมันเลอะเทอะแลมัน ไม่สะอาดแล้วมันไม่น่าดูน่าชม
ค่ะ
คิดจะเลิกตั้งหลายครั้งแล้วมันก็เลิกไม่ได้ มันไม่รู้เป็นยังไงไม่รู้มันเลิกไม่ได้
อื
จะเลิก
ม
อะหวนกลับมาอีกแล้ว
อ๋อก็แสดงว่าตอนที่เราไปเป็นลูกจ้างเขาตอนแรกเนี่ยเราก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะศึกษาเต็มที่หรอกแต่ว่าด้วยประสบการณ์
ใช่ใช่
ที่ทำอยู่กับมันทุกวันคลุกคลีทุกวันจน9 ปีเนี่ยทำให้แบบว่าอยู่ในตัวเราอยู่ในสายเลือดไปโดยปริยาย
ใช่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 
นะคะ
ไม่คิดว่าจะเอาเป็น หลักฐานเป็น อาชีพ
อืม
ตลอดไปอ่ะ
ค่ะ แต่ยังไงซะเมื่อพรหมลิขิตขีดให้เราต้องเดินอยู่บนถนนแพทย์แผนไทยก็เลยต้องมาเปิดร้านแห่งนี้
ใช่
นานเท่าไหร่แล้วคะร้านแห่งนี้ ตั้งแต่เริ่มเปิดร้านมีร้านเป็นของตนเอง
48 ปี
48 ปี
มาทำอยู่จังหวัดตราดเนี่ยพ.ศ.
อืม
2506
ค่ะ
ทำไปเรื่อยๆเนี่ย
ยาที่ร้านของลุงเนี่ยยาที่เป็น ตัวชูของร้านเลยที่มีคนไข้คนเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมารับบริการของลุงนี่มียาอะไรบ้างอะคะ
ยาที่ร้านลุงเนี่ยลุงทำมาเยอะทำอะไรขนาด
ค่ะ
ทั้ง เป็นตัวแทนยาบ้าง
อืม
แล้วก็ปรุงยาเองบ้าง
ค่ะ
ตั้งหลายหลายปี
ค่ะ
แล้วก็ รู้สึกว่า ธรรมดาธรรมดาธรรมดานะแต่ลุงมาศึกษามาเล่าเรียนมา
อืม
หาความรู้เรื่องสมุนไพร ตอนอายุมากๆขึ้นนะ รู้สึกว่าลุงทำตัวยามาขนาด ชื่อยาแดงถอนพิษเนี่ย
อืม
รู้สึกว่ามันเด่น ยังไงคือว่ามันตั้งแต่ อยู่คุกคีมากับสมุนไพรเนี่ย ยาแดงถอนพิษเนี่ย รู้สึกว่ามันจะเหนือ ฝ่าทั้งหมด
อืม
ที่ประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
รู้สึกว่าสรรพคุณเนี่ยดีมากแล้วก็ เวลารับประทานก็ไม่ทำให้ง่วงนอนไม่ทำให้ผลข้างเคียงมี
อืม
ทำให้ รู้สึกว่า แม้แต่ยา แผนปัจจุบันเรายัง ไม่มั่นใจเหมือนกับยาแผนโบราณขนาดนี้
อื ม ยาแดงถอนพิษนี่ลุงเป็นคน คิดค้นผสมสูตรเองจนแบบได้ลงตัวที่ตัวนี้ด้วย
เขาคือตำราเขามีบอกมาว่า ใช้อะไรใช้อะไรใช้อะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
นี่ลุงก็พอมา เป็นหมอเต็มตัวแล้วก็ มาคิดดัดแปลงเพิ่มเติม
อืม
ผสมสูตร ขึ้นมาใหม่ด้วยแล้วก็ของเก่าด้วยผสมกันหลายอย่าง
ค่ะ
อะไรทำให้ตัวยามันดีขึ้น แล้วก็ การรักษาโรคการจ่ายให้คนไข้
ค่ะ
ส่วนมากก็จะติดเลยนะเพราะว่ารับประทานยารับตัวนี้แล้วล่ะ
อืม อืม
จะ หาย
อืม
จะดีขึ้นจะดีขึ้น ส่วนมากจะไปอย่างนั้นนะ
อ๋อคือผู้ที่มาขอรับรักษาเนี่ยบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าได้ผลจริงๆกับยาแดงถอนพิษนะคะลุงมีทั้งหมดสมุนไพรทั้งหมด40ตัวเลยเหรอ ใช่ไหมคะ
ประมาณ
อ๋อ คือเยอะมากคือจากที่หนูเคยไปทำเรื่องเกี่ยวกับยาสมุนไพรนะคะถ้าหากว่าเป็นยา บำรุงร่างกายยาแก้น้ำเหลืองเสียอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาจะมีใส่ประมาณอยู่ ไม่เกิน10ตัวแต่สำหรับลุงนี่40ตัวตรงนี้มันทำไมมันถึงต้องเยอะขนาดนั้นล่ะคะ
คือลุงอ่ะเวลา เขียนตำรายาเนี่ย
ค่ะ
ไอ้ตัวนี้ก็เก่ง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 มันเก่งทั้งหมด
อ่า
มันเก่งคล้ายๆกันทั้งหมดเกือบ40ตัวเนี่ย
อ่า
มันก็เลยต้องเอาหมดเลย
อ่าก็เหมือนแบบนักกีฬาทีมฟุตบอลทีมหนึ่งมี11คนถ้าหากว่าเก่งเหมือนกันหมดเลยก็คือต้องทีมจะต้องชนะแน่นอนล่ะอย่างนี้เนาะ
ครับ คิดว่ายังไงว่ายาตัวนี้มันจะต้องเด่นกว่าเขาเพื่อน
ค่ะ
เท่าที่ผ่านตาผ่านทั้งสังเกตมานะ
ค่ะ
การใช้การอะไรต่างๆ
ค่ะ
มันการจ่ายให้คนไข้ เราก็รู้สึกว่ามั่นใจภูมิใจ
อืม
นะมันใจมันมั่นใจ 100% นะ
ค่ะ
ว่าเอาไปแล้วต้องหายเอาไปแล้วต้องหายไปอย่างนั้น
ค่ะสมุนไพรที่บอกนี่ลุงบอกมาข้างต้นว่ามีข้าวเย็นขาวข้าวเย็นแดงรากปลาไหลเผือกมีดอกคำฝอยมีโกฐจุฬาโกฐบัวขาวหัวขาวหัวบัว โกฐหัวบัวเนาะ แต่ละชนิดนี่มันก็มีสรรพคุณยังไงคะถึงจะช่วยถอนพิษได้
ส่วนมากก็ไปในทำนองคล้ายๆกัน
อืม
คล้ายๆกัน
อืม
แก้ทางน้ำเหลืองเสีย
อ
แก้ทางถือนพิษ
ม อืม
แค่ทำให้ ตัวยาให้ทำให้โรค ร่างกายที่เป็นมาแล้วเย็นถอนพิษไข้อะไรต่างๆแล้วก็สร้างน้ำสร้างเลือดแต่งเลือดขึ้นด้วย มันไปอย่างนั้นไปทำนองนี้นะ
ค่ะ
ทั้งที่อากาศที่ว่า7-8ตัวที่ว่าเนี่ย
ค่ะ
จะไปในแนวเดียวกันคล้ายๆกันจะ ไปใกล้เคียงกัน
ค่ะ
แล้วถึงแม้ว่าประมาณ40ตัวเนี่ยก็ ไปในแนวเดียวกันคล้ายๆกัน คือว่าเห็นแล้วว่าตัวนี้ก็ชอบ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  ก็เลยใส่หมด
อืมสรรพคุณก็ใกล้เคียงกันแหละนะคะ
ก็ ทีนี้อย่างว่า ตัวไหนมากตัวไหนน้อยตัวไหนอะไรต่างๆเนี่ยก็เราเป็นหมอ
ใช้ประสบการณ์
เป็นหมอเราก็ ชักเข้าชักออกชักเข้าชักออกได้ตามแต่เรา ประสบการณ์ของเรา
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปรารภว่า ท้องฟ้ามีเมฆ ทำไมมีเมฆอย่างนี้ ทำไมจะดึงเอาเมฆนี้ลงมาได้ ก็เคยได้ยินเรื่องทำฝน ฝนทำได้ มีหนังสือ เคยอ่านหนังสือ ทำได้ ทรงนำภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ไปใช้ในการบันทึกความก้าวหน้าในการพัฒนาชนบท พัฒนาโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการหลวง โครงการต่างๆ ทรงเป็นยอดนักสร้างสรรค์เพื่อประชาชนของพระองค์อย่างหาที่สุดมิได้ อัจฉริยะราชันสร้างสรรค์เพื่อปวงไทย ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ เมืองไทยเมืองนักคิด Creative Thailand
วิกฤตแห่งมวลมนุษยชาติ ปัญหาโรคภัยไข้เจ็บ ปัญหาสุขภาพ สุขภาพจิตเสื่อม ใครจะช่วย
ด็อกเตอร์ทีวี ด็อกเตอร์ทีวี ด็อกเตอร์ทีวี
ด็อกเตอร์ที
ใครๆก็ดูด็อกเตอร์ทีวี รับชมผ่านไทยคม 5 ย่าน C band ความถี่ 4133.125 symbol rate 2.530
คุณอยากได้อะไรเพื่อความสุขในชีวิต
ก็ทีวีจอยักษ์สิครับ ไว้ดูหนัง ดูบอล และนี่ไงครับ ทีวีจอยักษ์ของผม
รถสักคันจะได้ไปทำงานสะดวกสบาย นี่แหละค่ะรถประจำตำแหน่งแถมไม่ต้องขับเอง
ป้าขอแค่ไม่ต้องเป็นหนี้ให้ทำมาค้าขึ้นอย่างนี้ทุกวันก็พอใจแล้ว
ถ้าไม่ใช้จ่ายเงินเกินตัวชีวิตก็มีความสุข เพราะความสุขอยู่ที่ใจไม่ใช่สิ่งฟุ่มเฟือย สคบปรารถนาให้คนไทยใช้ชีวิตอย่างพอเพียง
น้อยตัวไหนอะไรต่างๆเนี่ยก็เราเป็นหมอ
ใช้ประสบการณ์
เป็นหมอเราก็ ชักเข้าชักออกชักเข้าชักออกได้ตามแต่เรา ประสบการณ์ของเรา
ค่ะจนมันลงตัวที่สามารถถอนพิษได้พิษที่สามารถถอนได้นะคะคุณผู้ชมก็มีอย่างเช่นงูสวัสด์
ใช่ อ่า
อีสุกอีใส
อ่า
ไข้ทับระดู
ครับ
ไข้สำแดงเมถุนไข้หวัดนะคะ
อ่า
ไอเจ็บคอแพ้ยาฆ่าแมลงแพ้อากาศแพ้ฝุ่นละอองแพ้เกสรดอกไม้
ครับ
ได้หมดเลย ของลุงจะเป็นในลักษณะเม็ดยา
เม็ดแบนๆแดงๆจะดูไหม
ค่ะ นี่ใช่ไหมคะ อ๋อ แบบนี้ ถ้าหากว่าคนเป็นงูสวัสด์เนี่ย ต้องทาน
ทานด้วยทาละลายกับน้ำมะนาวทาด้วย
อ๋อ
ละลายกับน้ำมะนาวทาด้วย
อ๋อต้องทานเพื่อรักษาภายในด้วยใช่ไหมคะแล้วก็แผลภายนอกเนี่ยคือต้องผสมกับน้ำมะนาว
อ่า อ่า
แล้วก็ทาต้องนานขนาดไหนถึงจะหายคะสำหรับงูสวัสด์
อ่า
ทานนานไหมคะ
สำหรับอะไร
งูสวัสด์อะค่ะ ทาน
ประมาณไม่เกิน5 วัน
โอ้ ไม่เกิน5 วันแล้วกลับมาเป็นอีกไหมคะ
ก็ส่วนมากหาแล้วจะหายเลย
อ๋อ และนอกจากนี้แล้วลุงยังบอกอีกว่าสามารถที่จะถอนพิษมึนเมาเหล้าเบียร์ถอนได้ด้วยเหรอคะ
ได้ อย่างว่าคนจะไปกินเหล้าเนี่ยเรา อมใส่ปากอมไว้ก่อนแล้วก็ไปกินเหล้ากินเบียร์เนี่ย แล้วจะทำให้ อาการที่เคยเมาอาจจะหาย
อ๋อคือทานเหล้าแล้วไม่เมา จากที่เคยทานเหล้าแล้วเมา อื
ถอนพิษเหล้า
ม อืม แล้วก็ นอกจากนี้ก็ละลายในน้ำสุก เป็นยาน้ำอุทัยดื่มแก้ร้อนในกระหายน้ำ
ขณะนี้คือว่ายาโบราณเนี่ยก็จะมียาน้ำอุทัย ผสมพวกฝางพวกดอกคำฝอยพวก
อ่า
ลดไข้ลดความร้อนเนี่ย
ค่ะ
ทานลงไปแล้วทำให้เย็นชื่นใจเป็นยาโบราณเนี่ย
อืม
เขาเรียกว่ายาอุทัย
ค่ะ
เขาเรียกว่ายาอุทัยยาโบราณนะ
ค่ะ
และขณะนี้ เราก็สามารถทำแบบยาอุทัยได้คือเอายาเม็ดเนี่ย ละลายน้ำเข้า พอเป็นสีแดงๆสีบานเย็นแล้วก็ดื่มแท
อ่า อ่า
นน้ำยาอุทัย แก้ไขลดความร้อนกินแล้วชื่นใจ
อืม อื
กระหายน้ำ
ม อ๋อน้ำยาอุทัยก็มีส่วนผสมของดอกคำฝอย
มี
ซึ่งตัวยาแดงถอนพิษของลุงก็มีส่วนผสมนั้นเหมือนกันก็สามารถทานแทนกันได้ ถ้าเราไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยอย่างเป็นงูสวัสด์ อะไรอย่างนี้เราทานได้ไหมคะสำหรับยาตัวนี้
ได้
ก็คือทานแก้กระหายน้ำ
ละลายน้ำพอเป็นสีบานเย็นอ่ะสี
ค่ะ
แดงเรื่อๆอะไรเงี้ย
ค่ะ
คล้ายๆคล้ายๆยาอุทัยเนี่ย
อืม
แล้วก็ทานลดความร้อน แก้ร้อนในก็หายน้ำดีมาก
อืม
คือทั้งแม้ไม่เป็นโรคอะไรนะ
ค่ะ
ก็ทานได้
ค่ะลุงหมอหนูขอถามลุงหน่อยว่ามี บางคนนะคะที่เขามุมมองเกี่ยวกับยาสมุนไพรเนี่ยเขาจะมองว่า มีสารตกค้างหรือเปล่า ทานไปแล้วก็จะไปสะสมในร่างกายทำให้ไม่ดีต่อร่างกายลุงหมอมองตรงนี้ยังไงคะ
มีคนเขา ถามเราเขาจะมาหาปรึกษาโรคเนี่ย เขาจะจ่ายยาสมุนไพรเขานะคุณหมอ
ค่ะ
มีสารเสพติดมีสารไอ้สเตียรอยด์เปล่า
อ่า
โอ้หมอ ป่าลุง ที่ร้านผมเนี่ย ทำยามาเป็นหลายสิบปีแล้วแล้วก็ยาเล่าร้านเนี่ยเป็นร้านที่ขึ้นทะเบียนถูกต้อง ทำอย่างนั้นไม่ได้หรอ
อืม ค่ะ
รับประกันแต่ว่าเรื่อง สารสเตียรอยด์เนี่ยมีนะมีถูกๆไปก็มีแต่ว่า
ค่ะ คือของร้านลุงหมอรับประกันว่าไม่มีสารตกค้างคือสารสเตียรอยด์เนี่ยเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าถ้าหากว่าเราเอาสมุนไพรผสมกับยาแผนปัจจุบันเนี่ยก็จะมีสารสเตียรอยด์ตกค้างแต่ถ้าเราเป็นสมุนไพรล้วนๆเนี่ยไอ้คำว่าสเตียรอยด์เนี่ยก็คือจะไม่มี
ไม่มี
อืม
ลุงทำยามา 10 ตัว20 ตัว50 ตัว
ค่ะ
เรื่องสเตียรอยด์ไม่มี
ค่ะ
ไม่เคยและก็ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงด้วย
อืม
ทำยามาแล้วก็ส่วนมากเขาจะถามก่อนโอ้ร้านสมุนไพร ยิ่งยาไอ้ลูกกรนี่ยิ่งกลัวใหญ่
ค่ะ
หมอ ผสมยาลูกกรยาสมุนไพรนี่มีสเตียรอยด์หรือเปล่า
อืม
ส่วนมากจะอย่างเงี้ยจะถามก่อน
ค่ะ
กลัว
ผลข้างเคียงไม่มีแน่นอน
ครับไม่มี
ถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะคะมีญาติหรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยประสบกับปัญหาการ เรียกว่าอะไรล่ะก็คือเป็นภูมิแพ้หรือว่าเป็นโดนแมลงสัตว์กัดต่อยอะไรที่เป็นพิษร้ายแรงที่คุณผู้ชมแพ้นะคะสำหรับยาแดงถอนพิษที่นี่ไม่มีผลข้างเคียงใดๆทั้งสิ้นและนอกจากนี้นะคะถ้าหากว่าเป็นแผลที่ลำตัวเนี่ยอย่างเช่นงูสวัดเลยก็คือตั้งทั้งทานทั้งทาแหละนะคะควบคู่กันไปถึงจะได้ผลนะคะมาดูในส่วนของราคาบ้างลุงหมอราคา ลุงหมอว่ามันสูงหรือว่ามันต่ำอะไรยังไงคะสำหรับร้านลุงหมอ พอประมาณ
ยาตัวนี้ไง
ค่ะ
ไม่แพง มีแต่ว่าคนก็ตีมาถูกไปอีก
อืม
เพราะว่า ยาอย่างนี้แล้วราคาแก้สรรพคุณอย่างนี้
ค่ะ
แต่ทำไม สมมติว่าแผงหนึ่ง10 เม็ด
ค่ะ
แผง10 เม็ด15 บาท เม็ดบาทฝ่า
อืม
เขาว่าจะ
อ๋อ10 เม็ด15 บาท
เขาก็ว่ามันถูกเกิน
อืม
เรามันคนโบราณยาโบราณก็ต้องไปราคาโบราณ
ค่ะ <laughs> แล้ววันหนึ่งต้องใช้ปริมาณกี่เม็ดนะคะ ถ้าหากว่าเป็นงูสวัดเป็นโรคโบราณโบราณแหละ เอออย่างเช่น
ประมาณ5 วัน3 วัน5 วันก็จะเริ่มดีแล้ว
อืมวันหนึ่งต้องทานประมาณกี่เม็ดนะคะ ทั้งทานด้วยทั้งทาด้วย
แล้วแต่ถ้าว่ามันเป็นหนักก็มือ3 เม็ด
อื
ถ้าว่าเป็นไม่หนักก็มือ2
ม
เม็ด
อืม
ไปอย่างนั้นแล้วแต่อาการหนักอาการเบา
ค่ะ ค่ะแต่ว่าถ้ามันหายเนี่ยผู้ป่วยหรือว่าญาติผู้ป่วยเนี่ยก็ไม่เกี่ยงราคาแหละนะคะเขาถึงเสาะหายาที่จะสามารถรักษาผู้ป่วยให้หายขาดได้นะคะเพราะฉะนั้นราคาก็คือก็อยู่ในราคาเกณฑ์ที่พอประมาณแหละนะคะ มาดูในเรื่องของผลข้างเคียงบ้างอย่างที่ลุงบอกไปว่าผลข้างเคียงไม่มีแน่นอนเพราะว่าลุงไม่ได้ผสมยาแผนปัจจุบันเข้าไปด้วยนะคะสาเหตุที่มันมีสเตียรอยด์เข้ามาเนี่ยคุณผู้ชมคะเพราะว่าเรามียาแผนปัจจุบันผสมมีบางร้านนะคะเราไม่ได้หมายถึงว่าทุกร้านแต่ว่ามีบางร้านมีบางผู้ผลิตเนี่ยที่ผสมยาแผนปัจจุบันเข้าไปด้วยทำให้เกิดสารสเตียรอยด์สารตรงนี้ค่ะที่เป็นผลเสียต่อร่างกายนะคะแต่ว่าในชาญชัยคลินิกแพทย์แผนไทยแห่งนี้นะคะรับรองว่าไม่มีผลข้างเคียงตรงนั้นอย่างแน่นอนนะคะคือ ถ้าอย่างนั้นช่วงสุดท้ายนะคะให้ลุงหมอฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านดีกว่าเกี่ยวกับเรื่องการใช้สมุนไพรใช้อย่างไรให้ถูกวิธีหรือว่าอยากจะเชิญชวนให้คุณผู้ชมทางบ้านมีสมุนไพรที่แก้อาการโรคต่างๆปลูกไว้ตามบ้านก็ได้เชิญค่ะ
ครับ ก็ ตอนนี้แพทย์แผนไทยก็ กำลัง ทางการก็กำลังส่งเสริมนะครับกำลังส่งเสริมแต่ว่าพวกเราที่ว่าเป็น ชาวบ้านทั้งหลายที่ทั้งหลายนะฮะ ก็พยายามมาฟื้นฟูช่วยกันส่งเสริมช่วยสมุนไพร ให้มันเด่นให้มันดังขึ้นมา เดี๋ยวจะ คือยาแผนโบราณยาสมุนไพรเนี่ย นับวันจะ ร่อยหรอลงร่อยหรอลงร่อยหรอลงเพราะเราก็ช่วยฟื้นฟูขึ้นมาแต่ที่ สมมติว่าจังหวัดตราดเนี่ยท่าน ที่ร้านขายยาที่เรียกว่าที่สถานพยาบาลที่หมอชัยเนี่ย คือว่าก็พยายามฟื้นฟูเหลือเกินนะฟื้นฟูเต็มที่เลย แต่ขอให้พวกเราก็ช่วยกันฟื้นฟู
แล้วตรงนี้ลุงหมอแนะนำคนไข้ไปว่าอย่างไรคะ
ก็บอกเขาว่าโอ้ป่า เขากินกันมาเป็นร้อยปีพันปีแล้วแล้วป้ากินก็ต้องมองดูต้องดูว่าที่ยาที่จะกินไปเนี่ยว่าเชื่อถือได้ไหม
อืม
หมอเป็นหมอจริงหมอเล่นหมอ อะไรหรือเปล่า
ค่ะ
ต้องดูด้วย
ใช่ อย่างที่ลุงหมอพูดถูกต้องเลยค่ะ ยาแพทย์แผนไทย ยาสมุนไพรเนี่ย ใช่ว่าทุกที่จะปลอดภัยหมด ยังไงถ้าหากว่าจะบริโภคจะช่วยรักษาคนไข้จริงๆ ก็ต้องศึกษา ต้องพิจารณาร้านนั้นๆ ให้ดีให้ถี่ถ้วนซะก่อนนะคะ ว่าเขามีประวัติความเป็นมาหรือว่ามีประสบการณ์มากน้อยแค่ไหนนะคะเกี่ยวกับการใช้ยาสมุนไพรแล้วคุณก็จะมั่นใจแล้วก็จะช่วยรักษาอาการของคุณให้ดีขึ้นได้นะคะ
ใช่ใช่ อ่า อ่า อ่า
ยังไงก็ต้องฝากคุณผู้ชมนะคะ ใช้วิจารณญาณนะคะ
อ่า
ในแต่ละร้านที่คุณผู้ชมจะ
อ่า
ไปเลือกใช้บริการและกันนะคะแต่ถ้าในวันนี้นะคุณผู้ชมที่มีปัญหาเกี่ยวกับ
ครับ
ยาถอนพิษนะคะ มีข้อข้องใจกับยาแดงถอนพิษแห่งนี้นะคะ หรือว่าประสบกับโรคโบราณนะคะ โรคโบราณว่าอย่างนั้นเถอะ อย่างเช่นงูสวัสด์เป็นอะไรอะเป็นประดง เป็นไม้สำแดงเมถุนอะไรอย่างนี้นะคะ เกี่ยวกับโรคโบราณ แล้วก็ไปรักษาที่ไหนก็ไม่หายสักที ลองนะคะ ลองมาใช้ยาแดงถอนพิษด้วยสมุนไพรของลุงหมอชาญชัยดูนะคะ
ครับ
อยู่ที่ตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราดค่ะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างรายการนี้นะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะสำหรับลุงหมอชาญชัยสุขทรัพย์เป็นอย่างสูงที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับครับ ขอบคุณครับ
และวันนี้ค่ะ เวลาของเส้นทางสุขภาพหมดลงแล้วด้วยนะคะ พบกันได้ในครั้งต่อไปลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ